และนี่คือเกม Solar System Odyssey เรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันเลยนะคะ 1. คำศัพท์น่ารู้ของระบบดวงดาวสุริยะ 2. ลูกเต๋า 3. คู่มือ 4. การ์ดดวงดาว ซึ่งการ์ดดวงดาวจะมีจำนวน 11 ใบ 5. การ์ดคำสั่งดาวพิเศษ ซึ่งการ์ดคำสั่งดาวพิเศษนั้นจะต้องให้ผู้เล่นที่หยิบการ์ดคำสั่งดาวพิเศษได้ จะต้องทำตามคำสั่งหลังการ์ดค่ะ 6. การ์ดเหตุการณ์ การ์ดเหตุการณ์หลังจากที่ผู้เล่นจั่วได้การ์ดเหตุการณ์นั้น จะต้องให้ผู้เล่นทำตามหลังการ์ดเหตุการณ์ค่ะ
เกมนี้เป็นเกมที่จะต้องใช้ทักษะและไหวพริบในการจำ จากการที่จะต้องสะสมการ์ดดวงดาวจำนวน 11 ใบให้ครบ ผู้ใดสะสมการ์ดจำนวน 11 ใบครบก่อนจะเป็นผู้ชนะ จึงจะมีผู้เริ่มเล่นจำนวน 4 คนต่อเกมหนึ่งรอบ เมื่อเริ่มเกมขึ้น จะต้องเริ่มแจกใบการ์ดระบบสุริยะเพื่อดูและสะสมการ์ดดวงดาวตามที่กำหนดไว้ แล้วหลังจากนั้นผู้เล่นแต่ละคนจะต้องทอยลูกเต๋าจำนวน 2 ลูก เพื่อดูว่าผู้เล่นคนใดจะต้องเป็นผู้เริ่มเล่นเกมคนแรก คนที่ 2 คนที่ 3 และคนที่ 4 หลังจากที่เราทอยลูกเต๋าเสร็จแล้ว ผู้เล่นคนแรกจะต้องเริ่มจั่วการ์ดเป็นคนแรก และจั่วไปในแต่ละคนจะหมุนตามทวนเข็มนาฬิกา เกมแต่ละรอบจะใช้เวลาเล่นในการเล่น 15 นาที หลังจากที่ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งสะสมเกมการ์ดครบจะเป็นผู้ชนะค่ะ
สุดท้ายนี้เพื่อนๆ พี่ๆ หรือน้องๆ คนใดที่สนใจเล่นบอร์ดเกม ที่มีเกมชื่อว่า Solar System Odyssey ก็สามารถมาเล่นกับพวกเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ